สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางน้องข้าวปุ้น เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นฝันดีว่าผู้เฒ่ามาเขียนเลขให้เพิ่น เป็นตัวใดก็ลองไปติดตามแนวทางของน้องข้าวปุ้นกันเลยครับ สวัสดีจ้าน้องข้าวปุ้น
สวัสดีจ้า
น้องข้าวปุ้น เป็นจังได๋มาจังได๋มื้อนี้คือได้มาสัมภาษณ์อีกแล้ว ฝันดีแล้วบ่
แม่น ฝันร้ายใส่ ฝันร้ายได้ดี ฝันดีได้ร้าย
เอ้า คือว่าไปทั่วแท้ ดูว่ายังรวยบ่เนาะ เนาะ เนาะ
บ่ได้จั่ว
สองสาวเนี่ย ฝันบ่ได้ ฝันบ่ได้
คืนตี 3
ตี 3 เนี่ยเนาะ
เพราะว่านอนดึกไปหน่อย
นอนดึกไปหน่อย โอ้ เอาฝันได้บ่ฟังเนี่ย ฝันยาวบ่
บ่ยาว บ่กโมงเดียว
เออ เอา
ลาฝันว่าลาเห็นตา บ่แม่นตายมเด้ เป็นยายตายม มาบอกเลขลา บัดนี้ลากับตายมเลยย่างไปเฮือนตารวยแม่นบ่ เฮือนตารวยก็ปิด บัดนี้ลาเลยย่างมาเฮือนไอ้บีม ลาเหมือนเห็นผีอยู่เฮือนไอ้บีม เป็นผี เหมือนผีกระสือนี่ล่ะ แต่บ่เห็นตัว บ่เห็นแขน เห็นแต่หัว
เห็นแต่หัว
บัดนี้ลาเลยกลับไปเฮือน ลาเลยเห็นไอ้บีมอยู่นั่น ลาเลยถามไอ้บีมว่า ไอ้บีม ไอ้บีม ไอ้โฟกัสไปไส ลาเลยเอิ้น ไอ้บีมเลยบอกว่า พุ้น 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 ลาเลยหันไป ลาเลยบ่เห็น ลาเลยเมือ เมือบัดนี้ลาเลยไปเห็นเงา เงาเหมือนยายของตายมนี่แหมตารวย บัดนี้ลาเลยเห็นตายมยืนเฮ็ดอาหารอยู่ บัดนี้ลาเลยไปถามตายมว่า ตายม ตายม ยายตายไป ตายมเลยบอกว่าตายแล้ว บัดนี้ยายเลยมาปรากฏ ยายตายมเลยอยู่ต่อหน้าลาเลย ยิ้มเป้งแดงเลย
ยิ้มแต่หน้า
แม่น เออ จังซั่นละ ยิ้มจังซั่นละ บัดนี้ยายเลย ลาเลยเอาปากกา ปากกาอันนี้ไหม ปากกา
น้ำเงิน
เออ ปากกาน้ำเงิน ยายเลยบอกว่า เอาปากกาน้ำเงินมาให้ยายแหน่ ลาเลยเอาไปให้ ยายเลยเขียนใส่มือ เขียนใส่มือไป เขียนใส่มือมา ลาเลยเห็นว่า 790
790
อ่ะฮะ บัดนี้ลาเลยย่างไปย่างไป ยายเลยบอกว่า ไปซื้อเลขอันนี้เบิ่ง หามันถืก บัดนี้เลย อิหยังวะ มือยายเลยมี 8 นิ้ว
เด้
แม่น
เอา
อีกข้างหนึ่งก็ 7 นิ้ว
8 7
มือตัวเพิ่นโชว์
ที่จริงล่ะเห็นมันเหมือนเป็น 10 นิ้ว 5 นิ้ว
สิมีหัวนิ้วเด้
โอ้ย
ข้างหนึ่งมี 8 ข้างหนึ่งมี 7
เออ
มันบ่ได้เป็นหักข้างละห้า ธรรมดาคนเรามีข้างละเท่าไหร่
ข้างละห้า
ของยายมีข้างละเท่าไหร่
ข้างละ
แปด
เจ็ด
แปด
เจ็ด แปด
ของยายมีข้างหนึ่ง 7 ข้างหนึ่ง 8 ตกลงเป็นเลขตัวไหนคิดว่า
บ่รู้
78 ปุ้น
78 หว่า
อ้าว คือเอา 7 ตัวเดียว
นะ เดี๋ยวฉันเขียนมา 78 เนาะ
แปด
โอเค เอา เป็นนิ้วมือยายเนาะ
แม่น
นิ้วยายเนาะ อันนี้นิ้วยาย นิ้วยายเนาะ นิ้วยายมีข้างหนึ่ง 7 ข้างหนึ่ง 8 แต่ว่าเขียนใส่มือข้าวปุ้นบ่ยาย
บ่
เขียนใส่มือไผ
เขียนใส่มือยาย
บ่ อันเลขนี่ 790 นี่บ่ เขียนใส่มือยายบ่
แม่น อันนี้เขียนใส่มือหล่า
ฮะ
อันนี้เขียนใส่มือหล่า
ฮะ
บ่แม่น มั่วแล้ว
อ๋อ หล่าไปเห็น
เออ
นิ้ว
เห็นนิ้วยาย
เออ
ข้างหนึ่ง 7 ข้างหนึ่ง 8
เออ
แต่ว่า 790 นี่เขียนใส่มือไผ
มือ
เออ 790 เนี่ย เขียนใส่มืออีหล่า มันเขียนมือยาย
มือหล่า
มืออีหล่าเนาะ เอา อย่าสับสนเด้อ
หนูบ่สับดอก ว่าหันหนูสับสนไปหน่อย
เออ แม่นบ่เนาะ เนาะ มันตัวให้รวยจังเนาะ เอา ก็ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับน้องข้าวปุ้นเพิ่นก็มั่นใจว่าเพิ่นฝันเนาะ เพิ่นบ่ได้ตั๋วเด้อนะครับ เพิ่นว่า แม่นบ่ <laughs> ตั๋วบ่เนาะ เอานะ
ปุ้น ข้าวปุ้นนี่อ้าปากดู
ฝัน
เหงือก เหงือก เหงือกคืออันฟ้า
เอา ตามนี้นะครับ น้องข้าวปุ้นเพิ่นก็ว่า
นี่แม่มึง
ยายนะครับ ยายเขียนใส่มือให้ 790 เนาะ แต่ว่ายายเลยเห็นนิ้วยายมีข้างหนึ่ง 7 ข้างหนึ่ง 8 ก็เลยเป็นสองตัวเลขเนาะ คือ 790 กับ 78 เด้อนะครับ ก็เป็นแนวทางความฝันน้องข้าวปุ้น เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับบ้านหมารวย มาบ้านหมารวย บ่มีไผอยู่ ก็เลยไปเล่นนำน้องบีม ไปเล่นแล้วก็เห็นผีว่าซั่นว่า เห็นผีกระสือ เห็นแต่หัว
แม่น
เห็นหัวแล้วก็เลยเข้ามา บ่ย้านบ่ในฝัน บ่ได้ย้านบ่
นั่น
ย้านเลยเข้ามาแล้วเห็น
หล่าเป็นคนย้านผีครับ
เอา ย้านผีก็บ่ย้าน
บ่ ย่าง
แต่บัดนี้ก็เลยมาเห็นน้องบีมบ่บัดนี้ เลยไปย้านน้องบีมหรือจังไดล่ะนะ เพิ่นฝันยาวมาแล้วก็จำนำบ่ได้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ เพิ่นว่ายายนี่เขียนเลขใส่มือเพิ่นให้ 790 เพิ่นว่าได้ไปลองมาหามันถืกเดี๋ยวนะสิเด้ แต่ว่า 78 นี่เห็นอยู่นิ้วยาย ตัวหนึ่งมัน 7 ข้างหนึ่งมัน 8 เอาก็ประมาณนี้เด้อนะครับ สำหรับความฝันน้องข้าวปุ้นนะครับ อ่ะ นะครับ ก็เป็นความฝันของลูกของหลานนี่แหละ บ่รู้ว่าเพิ่นจะว่าจั่งใด เพิ่นก็ฝัน เพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะ หมารวยก็ส่งเสริมให้ลูกให้หลานกล้าแสดงออก ก็เลยถ่ายเขาให้นะครับ เพื่อว่า เออ มันอาจจะแม่นนะครับ หรือเขาก็ถือว่าฝึกลูกฝึกหลานให้เป็นคนกล้าแสดงออกเนาะนะครับ แต่ว่าความฝันนี่จริงหรือตั๋ว
จริงละ น่ะ คุณรอแล้ว
เชื่อเลยวะนะ
คุณมาแล้วมันตัว
จริงหรือตัว อ้าว
จริง
จริงหรือวะ เอานะครับ ตามนี้ล่ะ เพิ่นว่าจริงเด้อนะครับ ว่าตัว
โอ้ ข้าวปุ้น
หยัง
เออ
ชื่อเหมือนอ้ายแท้
ตาม เอ้า น้องข้าวปุ้นก็มี 7 บีมก็มี 70 ด้วยไหม ข้าวปุ้นก็มี 70 เหมือนกันตัวนี้เนาะ
ถ้าอันนี้เป็นเลข 6
แต่ไหนคือบ่เขียนนะ
เดี๋ยวจะตัดให้ก่อนเนาะ เดี๋ยวตัดให้น้องข้าวปุ้นเด้อนะครับ ไปตัดให้เพิ่น มันก็สิมี ไอ้ตัดก็สิมี 79 เนาะ 70 แล้วก็ 90 ไอ้ตัดสามตัวเลยประมาณนี้เด้อนะครับเด้อ น้องข้าวปุ้น
แล้วก็บีม
น้องบีมก็ได้ 70 น้องข้าวปุ้นก็ได้ 70 เด้อเนี่ย
เจ็ด ของหลาต่างกับไอ้บีม
เออ มันมี 70 คือกัน
ต่างแค่ตัวเก้า นี่ถ้าข้าวปุ้น ถ้ากลับหัวนี่เป็นเลข 6 เลยเด้
เนี่ยเนาะ
เนี่ย
ถ้ากลับหัว
เอาโอกาสเป็นไปได้คือเพิ่นว่าเนาะ อ่ะ โชว์ตัวเลขเด้อนะครับ น้องข้าวปุ้น ก็สรุปจากความเนาะ ประมาณว่ามันหลายนะครับ ความยาวเพิ่นก็เลยว่า แต่ฝันเห็นยายนี่แหละนะครับ เห็นยายเฒ่านะครับ บอกเลขเจ็ดใส่มือให้ 790 ส่วนเห็นนิ้วยายข้างหนึ่งเป็น 7 ข้างหนึ่งเป็น 8 นะครับ ก็เลยลงให้สองอันนี่แหละนะครับ เพราะว่าเพิ่นฝันยาวก็เลยไล่บ่ถืกดอก เพิ่นฝันยาวเนาะ
โอ้ย
ก็เลยสรุปคร่าวๆประมาณนี้ล่ะ ว่ายายที่ตายไปแล้วนะครับ เขียนเลขใส่มือให้ 790 กับเห็นนิ้วยายนะครับ 78 ข้างหนึ่ง 7 ข้างหนึ่ง 8 ก็ให้โชคให้หมานสำหรับแนวทางของน้องข้าวปุ้นกับน้องบีมเด้อนะครับในวันนี้ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ มักนำก็จั่งซื้อเนาะ มักก็บ่เป็นหยังนะครับ สำหรับเด็กน้อยเพิ่นก็มาแบ่งปัน ถือว่าซอยลูกซอยหลานฝึกกล้าแสดงออกนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนลูกหลานเฮานี่ล่ะนะครับ ก็ขอให้โชคดี มีชัย อาจจะเป็นโชคของเพิ่นก็ได้นะครับในวันนี้ โชคๆ หมานๆ สุขทุกคน สวัสดีครับ